เฮ้ย ไฟไหม้ ช่วยด้วย ไฟไหม้ ช่วยด้วย ช่วยด้วย ไฟไหม้ ช่วยด้วย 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 ไฟไหม้ ช่วยด้วย ช่วยด้วย
เกิดเหตุเพลิงไหม้ที่ฝ่ายบริหารงานทั่วไปค่ะผอ
แล้วทำไงอ่ะมีใครแจ้งใครยัง
มีพี่ชาแจ้งแล้วค่ะผอ
ไฟไหม้ ไฟไหม้
แจ้งใครยังอ่ะ
ฉีดไปก่อนนะฉีดไปก่อน ฉีดไปก่อน ไฟไหม้
สวัสดีค่ะ งานอาคารค่ะ
ครับผมขณะนี้เกิดเหตุเพลิงไหม้ที่ชั้น 5 นะครับฝ่ายบริหารทั่วไปสำนักงานปกครองและทะเบียนถนนสุริพงษ์ครับผม ผู้แจ้งสุรชาติวรรณบุตรครับ
รับทราบค่ะ ทางเราจะประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้รีบขึ้นไปดูจุดเกิดเหตุโดยด่วนค่ะ
ประกาศ A1 ฝ่ายบริหารงานทั่วไป
เพลิงไหม้ชั้น 5 สำนักงานปกครองและทะเบียนนะครับผม
ประกาศ A1 ฝ่ายบริหารงานทั่วไปสำนักงานปกครองและทะเบียน A1 ฝ่ายบริหารงานทั่วไปสำนักงานปกครองและทะเบียน
A1 ฝ่ายบริหารงานทั่วไป
ควบคุมได้ไหมครับ
ตอนนี้ใช้เครื่องดับเพลิงไป2เครื่องแต่ยังควบคุมไม่อยู่
ห้องนี้เลยครับ
ครับผม
ไม่ไหวครับ ไม่ไหวครับประกาศ กดสี่สัญญาณแจ้งเหตุเพลิงไหม้ครับประกาศ A2
ประกาศ A2 ได้เลยครับ ครับ
ประกาศ A2 ประกาศ A2 ประกาศ A2
พี่ขอทางนิดนึงครับขอทางนิดนึงครับขอทางพี่ขอทางไม่ใช่จับมือกันครับ สพกทมนะครับ ดีครับสวครับ โอเคครับ วันนี้มาถึงที่เกิดเหตุพบกลุ่มควันจำนวนมาก ขอสนับสนุนเครื่องระบายควันครับ
ทีมซ้ายครับทีมซ้าย
บ่อย
<laughs>
แจ้งข้อมูลเพิ่มเติมครับ ตอนนี้ทางสพวรายงานว่าทางผู้บริหารท่านรองผู้การท่านเลขาธิการนะครับ ยังอยู่ข้างบนยังไงฝากทีมค้นหาด้วยครับ
ตอนนี้พบผู้ประสบภัยสองรายครับ
มีผู้ประสบภัยติดค้างอยู่ภายในศาลาว่าการกรุงเทพมหานครบริเวณชั้น 2จำนวน 2 ราย จากการตรวจสอบได้ดำเนินการช่วยเหลือเป็นเพศหญิง 1 ราย เพศชาย 1 ราย ไม่พบการบาดเจ็บ ไม่พบอาการสำลักควันทั้ง2รายปลอดภัยนำสู่พื้นล่างเรียบร้อยครับ
ผู้บัญชาการเขตพระนครนะครับในวันนี้ทำหน้าที่เป็นผู้ในการดับเพลิงนะครับ
นะครับ
ได้รับรายงานว่า ตอนนี้ใช้น้ำเป็นผล ควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ในเขตที่จำกัดไม่สามารถติดต่อลุกลาม ขณะนี้เป็นผลเพลิงสงบเพลิงสงบ
จากดำเนินอพยพหนีไฟครับมีจำนวน2คนติดค้างอย่างที่บอกครับแล้วก็อยู่ในอาคารศาลาว่าการแล้วก็ผู้อพยพหนีไฟนะครับซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ของงานปกครองและทะเบียนนะครับแล้วก็สำนักงานเลขานุการปลัดรวมทั้งท่านรองผู้ว่านะครับตอนนี้นะครับในส่วนของรายละเอียดทางพื้นที่นะครับตอนนี้ทางสปพนะครับ ทางสปพได้ระงับเพลิงไหม้เรียบร้อยครับเรียบร้อยนะครับเรียบร้อย
เพราะฉะนั้นผมขออนุญาตนะครับยุตินะครับเหตุการณ์ในครั้งนี้ครับต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้ความนะครับขอบคุณครับ
เฮ้ครับทุกท่านกลับเข้าโต๊ะทำงาน